ถามเขาละ
นะ
จะไม่เอาไว้ในบ้านตลอดละ
เดี๋ยวถ้าไปในบ้านเดี๋ยวส่งไปหาหมอครับ นะแล้วก็เดี๋ยวหมอจะเข้าไปดู นะ เนาะ แต่ถ้ามันได้รุดมันรุดตลอดแล้วมันจะสร้างความเดือดร้อนเขา เพราะกฎหมายในเทศบาลนี้เขาไม่รู้ว่าปล่อยมาเลี้ยงได้ เนาะ เดี๋ยววุ่นวายเลยนะเนี่ยเจ้าที่เขา มาปล่อยแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวส่งไปหาหมอครับ นะ ไปเดี๋ยวหมอไปแล้วขอบคุณนะ
นะครับ ตอนนี้ได้ เจ้าของได้นำไปแล้วนะครับ
ตะกี้ ล่ะ เขาก็บอกเคยหันมันก็เดี๋ยวอยู่นี่บอกเคยหันมันก็
ได้ทำเที่ยว
โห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 
ถามเขาละ
นี่
มันจะอยู่ในหอได้จะได้มั้ง
อ๋อ
กำลังเดินไปเดินมาใส่ซุกใส่ตั้งหลัง
ได้ต้องใจ
โอ้
มึงไปไหนแล้วนะ
นะครับ ตอนนี้ได้ เจ้าของได้นำไปแล้วนะครับ
นะ
นี่ฉันไม่เอาไว้ในบ้านตลอดละ
เดี๋ยวถ้าไปในบ้านเดี๋ยวคุณส่งไปหาหมอครับ นะแล้วก็เดี๋ยวหมอจะเข้าไปดู นะ เนาะ แต่ถ้ามันรู้จะมันรู้ตลอดเนาะมันจะสร้างความเดือดร้อนเขา เพราะกฎหมายในเทศบาลนี้เขาไปรู้ว่าปล่อยมาเลี้ยงได้ เนาะ เดี๋ยววุ่นวายเลยนะเนี่ยเจ้าที่เขา มาปล่อยแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณส่งไปหาหมอครับ นะ ไปเดี๋ยวหมอไปแล้วขอบคุณนะ